มาเส้นต่างประเทศครับมาถึงเส้นต่างประเทศเส้นต่างประเทศนี่ตำราแต่ละตำราแต่ละคนที่คนพูดนี่ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าตำราของผม เรื่องที่ผมทำเนี่ย แม่นที่สุดเพราะว่าผมจะเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศมากที่สุดหมายถึงเรื่องลายมือนะผมดูลายมือได้ทั่วโลก ผมเป็นหมอดูลายมือคนเดียวที่ดูลายมือทั่วโลก พูดไปเหมือนคุยแต่จริงๆก็คุยนั่นแหละ ไม่คือผมทำอย่างนั้นจริงเพราะผมดูลายมือทางไลน์คนมาดูลายมือกับผมเนี่ย จองมาจากเยอรมันนอร์เวย์ออสเตรเลีย โอ้เยอะทั่วโลกอเมริกานี่เยอะที่สุดเขมรก็มีลาวก็มี คนไทยก็มีคนต่างประเทศก็มีอันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวนี้อาจารย์งานประจำอาจารย์ไม่ทำแล้ว
นี่ไงงานประจำของผม
อ๋อ ไม่หมายถึงวิชาชีพที่เรียนมา
อื่นๆนะผมลาหมดแล้วเพราะผมขี้เกียจเดินทาง
อืมนะ
เพราะผม นี่ไงผมลิขิตชีวิตเองผมเคยบอกตัวเองว่าผมอายุ55นี่ผมจะไม่เดินทางจะไม่ทำอะไรที่ไหนละผมจะอยู่ที่บ้านจะทำงานของผมเองที่ผมอยากทำ แล้วผมก็ได้ทำอย่างนั้นจริงๆพออายุ55บังเอิญว่า มันมาลงตัวพอดี ผมก็เขียนหนังสือลาออก จากทุกที่ที่ผมทำงาน <laughs> แล้วผมก็หยุดทุกอย่างผมก็มานั่งทำของผมเองผมทำงานเนี่ยผมอยู่คอนโดเนี่ยเดินมาประมาณ30 เมตรเนี่ยมาทำงานที่เนี่ย อีกหน่อยจะเดินสั้นกันนั่นอีก <laughs> กำลังคิดอยู่ไม่ใช่คิดอยู่กำลังทำอยู่ คือเราลิขิตชีวิตเราเองได้ อ่ะทีนี้มาดูเส้นเดินทางต่างประเทศ เส้นเดินทางต่างประเทศอันนี้มีคนที่มีเส้นเดินทางต่างประเทศที่เด่นชัดที่สุดนะคือเส้นนี้ ผมจับประเด็นมาตั้งแต่คนที่ไปเรียนต่างประเทศที่เป็นคนไทยนะเป็นด็อกเตอร์เป็นคนที่ได้ทุนได้อะไรจะมีเหมือนกัน 99% นี่คือเส้นนี้ครับ เส้นใต้ล่างนี้เข้ามาเชื่อมกับเส้นชีวิตก็ได้ หรือเข้ามาเชื่อมกับเส้นวาสนาก็ได้ เส้นแบบนี้นะ คือเข้ามาเชื่อมกับเส้นชีวิตก็ได้ นะครับ หรือเดี๋ยวผมเขียนอีกสักเส้นหนึ่ง หรือ มีเส้นแบบนี้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ฐานนี่แหละนะครับ แต่เข้ามาเชื่อมกับเส้นวาสนาครับ หรือเข้ามาเชื่อมกับเส้นวาสนา
ไป
หรือนี่มีเลยนะครับ
ประเทศลาว
อันนี้จะมีอิทธิพลรองลงมาคือเส้นที่ลากจากเนินจันทร์เข้ามาเหมือนมือเนี้ย เข้ามาเชื่อมเข้ากับเส้นชีวิต หรือลากจากเนินจันทร์เข้ามาเชื่อมเข้ากับเส้นวาสนา อันนี้คือภารกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เช่นไปใช้ชีวิตต่างประเทศ ไปเรียนต่างประเทศ แต่งงานกับชาวต่างประเทศ ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศโดยตรง
ไปเที่ยวได้ไหมครับ
ไปเที่ยวนี่เรื่องเล็ก <laughs> ไปเที่ยวมีเงินอย่างเดียว <laughs> ขอให้มีเงินไปได้ ดูที่เนินหลักทรัพย์ อย่างคุณสุมณีเนี่ย ไปเที่ยวได้ตลอดไม่ต้องมีเส้นต่างประเทศ <laughs> ถ้าอยากไป อย่างเงี้ย อ๋อแยกจากเส้นหลักทรัพย์ยังไง โอเค เป็นคำถามที่ดีมาก เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นี่ครับ เส้นหลักทรัพย์มือนี้บังเอิญว่ามีทั้งสองเส้นอยู่ในมือ เส้นหลักทรัพย์เขาจะมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเส้นชีวิตเนาะ เส้นหลักทรัพย์ก็จะฉีกออกมาเป็นสามเหลี่ยมนิดนึง อย่างนี้ก็ได้ หรือจริงๆแล้วเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักทรัพย์ได้ครับ แต่ว่าความหมายของหลักทรัพย์นี้คือ เขาจะได้เงินมาจากต่างประเทศ เขาจะทำงานเกี่ยวต่างประเทศ เหมือนแฟนคุณเป็นนักบินเงี้ย ลองไปดูว่ามีเส้นนี้ไหม นะ น่าจะมี ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นเส้นนี้ เข้ามาเชื่อมกับเส้น ชีวิตหรือเส้นวาสนาก็ได้นะครับ
ดูไหม ไม่ดู
อย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ อื่นๆล่ะ มาดูนะ อ้าว หายไปไหนหมด <laughs> อันนี้ก้ำกึ่งจะเป็นเส้นหลงผิดด้วยเส้นเนี้ย คือยังไงก็ผิดนะ คือพวกเส้นหลงผิดยังไงก็ผิด แต่ถ้าเส้นปลายเส้นมันตวัดขึ้นมาสูงหน่อยอาจจะผิดน้อยหน่อย ผิดน้อยหน่อย อันนี้มีเส้นเดินทางเส้นต่างประเทศอยู่ คลิปนี้มัน อันนี้มัน เปิดต่อเนื่องไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีปัญหาบางอย่าง เดี๋ยวผม copy มาวางที่เดสก์ท็อป บางทีมันไปอยู่ลึกไป หมายถึงว่า มันไปอยู่ในโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์ <laughs> มันเลยคลี่ไม่ได้ อันเนี้ยโอเค เนี่ยเส้นต่างประเทศครับ เนี่ยเส้นต่างประเทศมือนี้ก็เกี่ยวกับห้องต่างประเทศเห็นไหมคือของผมเนี่ยมี มันมี อีกตำแหน่งหนึ่งนะเส้นต่างประเทศคืออย่างนี้ชีวิตต่างประเทศบางคนเนี่ย เส้นชีวิตก็จะลากมาอย่างนี้นะ สังเกตไหมมันจะฉีกมาทางเนินจันทร์ เส้นชีวิตมาถึงจันทร์เลยนะ และเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ก็หมายถึงว่ามีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ง่ายๆเหมือนกันอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เส้นวาสนามาจากเนินตำแหน่งเนินจันทร์เพราะเนินจันทร์อย่าลืมนะจันทร์คือต่างประเทศ จันทร์คือแม่น้ำจันทร์คือทะเลจันทร์คือความฝันจินตนาการ คนที่มีเนินจันทร์สวยๆมีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ก็มักจะ มีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อย่างน้อยก็ไปเที่ยวละ เพราะเงินเยอะ ได้เงินมาง่ายอย่างเงี้ยสมหวัง แต่เส้นที่เป็นอิทธิพลเป็นเรื่องเป็นราวจริงก็คือเส้นนี้ เห็นนะ ของผมก็มีนะ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะผมมีเส้นต่างประเทศแล้วทำไมผมไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศ บังเอิญว่ามันไม่เชื่อมกับเส้นชีวิต บังเอิญว่ามันไม่เชื่อมกับเส้นชีวิตผมก็เลยมานั่งต่อนั่งกรีดเรื่อยๆพอกรีดเสร็จพอมาเริ่มเชื่อมต่อปุ๊บวันนั้นผมไปหาหลวงพ่อที่ ทำรายการวิทยุด้วยกันนะผมไม่ได้ไปเป็นปีเลยนะไปวันนั้นไปเจอกันปุ๊บท่านบอกว่าอ่ะเอาตั๋วเครื่องบินไปเที่ยว ไออินเดียด้วยกัน10 วัน <laughs> คือให้ไป ก็งงๆอยู่ ก็แปลกดี ก็เลยมั่นใจว่าใช่แน่นอน มันเยอะจริงๆมันมีหลายเส้นมากหลายคนมากที่ไปอยู่ต่างประเทศเหมือนมือไอ้ที่มือแข็งๆตะกี้ใหญ่ๆของผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็ได้ คนนั้นอ่ะอันนี้ชีวิตก็น่าศึกษามาก เดี๋ยวนะแป๊บนึง <coughs> ไปไหนไปละดูคนละ <laughs> ดูคนละไม่เป็นไร อันนี้เส้นดีเส้นครบเส้นสมอง <coughs> 3 4 A ให้ดูเส้นนี้พลาดไม่ได้ เพราะคนนี้เขาเป็นคนไทยที่ไป ใช้ชีวิตที่ต่างประเทศตั้งแต่ พูดง่ายๆว่า เริ่มต้นแบบชีวิตแบบต่อสู้ฝ่าฟันสุดท้ายก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ที่เยอรมันหลายอย่าง นี่ครับ ชีวิตไปอยู่ต่างประเทศ เห็นเนาะ ชัดเจนมาก นี่เลยใครมีอย่างนี้โอเค <laughs> อย่างผมนี่ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อผมได้ทำนี่ไงดูหมอได้ทั่วโลกทั้งที่ไม่ได้ไปทั่วโลกหรอก เป็นเรื่องแปลก
อาจารย์คะ
ครับ
ไปอยู่มา10 ปีใช่ไหมคะ
ก็อาจจะมีส่วนมีผล อาจจะมีส่วนหรือถ้าอยากไปก็ต้องต่อเส้นใหม่ ลองต่อเส้นอีกที <laughs> ครับ คือนี่เราพูดถึงภาพใหญ่ทั่วไปนะแต่มันก็อาจจะมีข้อยกเว้นบ้างนะครับอ่ะเส้นต่างประเทศเอาไว้ประมาณนี้